กำลังจะไปกินอาหารทะเลกันเพราะว่าน้องหนุ่มจีเขาอยู่จังหวัดนี้
ผมไม่ได้อยู่จังหวัดนี้
ร้านชื่อว่าเชอรี่แอนค่ะ
อีกกี่กิโลนะครับอีกกี่กิโล
5 โลครับผม
อีก5 กิโล
อีก5 กิโล
5 กิโลจะ60แล้วซาน
ไม่ใช่ไม่ใช่เมตรกิโลเมตร
นี่ เหมือนน้องจะรู้จัก
ลงตัวเอง
โอ้ย
โอ้โหตื่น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 
ร้าน JN Seafood
เชอรี่แอน
นมหมกอร่อยมากแต่เมื่อกี้ดูแล้วมีอยู่โต๊ะเดียว
น่าจะพลาด
ทำไมตราดถึงเด่นอาหารทะเลนะ
เพราะว่ามันติดทะเลนู่นน่ะสุดนู่นน่ะคือปากอ่าว
สุดนู่นคือทะเล นี่อ่าวเหรอพี่
มันไม่ใช่ปากอ่าวธรรมดา
ทำไมเหรอ
มันคือปากอ่าวเฮ้ย
เฮ้ยมันมีอันนั้นอะกุ้งเห็นปะ
โอ้กุ้งกุลาลองดำ
โอ้จับไปที่เขาจับเลย
จับเลยฮะ
จับมือ
จับมือพี่เขาเฉย
จับไม่ใช่แต่
ไม่เอาไม่เอา
ลองดูซัน
ไม่เอามันยืมยำ
มาร้องยังไงฮะ
กูมาบอย
มันบอกว่าอี sunbeary ปล่อยกูกูไม่อยากตกลงไปในท้องอีนั่น
มันมีแต่ถ่ายชีวิตวัวควายไม่ใช่เหรอเราถ่ายชีวิตปูได้ไหม
เออมันดิ้นดิ้นเลยยิง solar beam
ไม่ใช่โปเกมอน
ไป
ซานนำเลย
โอ้ เหมือนตะขาบเลยอ่ะ
กั้งหรือ lobster
มีสารคดีอ่ะกั้งอ่ะดีดเปลือกหอยแตกอ่ะ
เฮ้ย งั้นถ้าทำกับมือเราอ่ะ
ก็กระดูกแตก
โอ้ พี่คะจับกั้งอันตรายไหมคะ
อันตรายนะตัวนี้มันจะเป็นตัวจับอาหารนะมันสับเข้านิ้วทะลุเลยนะ
โอ้
มันแหลมมากเห็นไหม
ทะลุเลยเหรอ
ทะลุเลยมันแหลมมากนะเห็นไหม
ตายลงไหม
ไม่
อันนี้คือไซส์ที่คุณสั่งกันใช่ไหมคือไซส์กลาง
นี่คือขนาดกลาง
อย่าเอามือไปจับกั้งนะคะไม่งั้นนิ้วเราจะขาดได้
แต่ถ้าเป็นจับกั้งนะฮะ
ขายบะหมี่ เรารู้สึกว่าพวกเขาน่าจะแบบรู้ตัวว่าเขากำลังจะตายมันมีร้านแบบซีฟู้ด happy ไหมเลี้ยงเหมือนไก่ happy อ่ะเปิดเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกนึกว่าหิน
อุ้ยหอยหอย
ตอนแรกนึกว่าหิน
หอยหอยหอยโอ้ยปลาดุกมาอยู่ได้ไง
ไหน
ปลาดุกไหนวะ
นี่
ปลาซักเกอร์เปล่า
ปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกทำไมน้ำลายไหล
รู้สึกสงสารไหม
ก็สงสารนะ
แล้วทำไมถึงกินอ่ะ
เออว่ะ
เคยมีหนังของญี่ปุ่นเรื่องหนึ่งเป็นหนังที่ได้รางวัลชื่อ School Days with Pig มีอาจารย์คนหนึ่งสอนให้เด็กประถมเนี่ยเลี้ยงหมูพอมาถึงครบปีปุ๊บเขาก็ต้องตัดสินใจว่าจะฆ่าหมูหรือจะส่งให้หมูรุ่นต่อไปเลี้ยงเด็กที่เถียงกันเนี่ย50-50 สุดท้ายแล้วหนังจบยังไงไปดูแต่ว่าข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้มันมีประโยคนึงของเด็กที่สนับสนุนให้ฆ่าหมูคนเรามันเหมือนปีศาจเลยปีศาจที่ทำอาหารอร่อยมากแต่ปีศาจพวกนี้ใช้ประโยชน์ทุกส่วนเพราะฉะนั้นถ้าฆ่าอย่าฆ่าแล้วกินเนื้อแล้วทิ้งฆ่าแล้วใช้ประโยชน์คือสัตว์มันได้กลับไปสู่ระบบนิเวศแบบ 100% จริงๆถ้าเกิดว่าเอาพวกเขามาทำอาหารแล้วอะเราก็ต้องกินให้หมด
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะกินให้หมด มาแล้ว
ซานเอาชื่อเกาหลีไหม
ชื่ออะไร
คะ
ชื่อตักคาว
แม่นางตักคาว
แม่นางตักคาวนี่ออกแนวจีนตักคาวไห
เดี๋ยวจานอยู่ดู
จะเป็นขุนนรินทร์หรือตักคาว
ตักคาวเพราะว่าถ้ามันเป็นขุนรินใช่ไหมจะรินไม่จบอะทั้งมื้อ
เดี๋ยวผมเป็นขุนนรินทร์แน่
อีแม่นางตักคาว โอ้ ซานที่คนเมื่อกี้เขามีชื่อเล่นนะเขาชื่อเฟิร์น เฟิร์นหยัน
ทำไมพี่เลวได้ขนาด
ขออนุญาตซานกินลูกเล็กๆกินลูกเล็กๆเอาเดี๋ยวเอาพร้อมน้ำด้วยดิโอ้ยเป่าอย่างกันโอ้ย
พับไหมพับไหมโอ้ยเอาแค่ให้
มันไม่เข้มข้นอ่ะ
มาลองลูกใหญ่ลองลูกใหญ่
เอ้ยลูกใหญ่มันจะเปราะหน่อย ลูกใหญ่เปราะมา
ปลาเก๋า
กระเป๋าสามรสหรือว่าราดพริกอ่ะ
ลองชิม
กรอบนอกนุ่มใน
ป้อนตากล้องหน่อยตากล้องหิวทรมาน
ปล่อยมั้ย
เซ็ง
น้องหนุ่มบอกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการแกะ
ไม่ได้เชี่ยวชาญขนาดนั้นแต่แค่แกะเป็นมันจะมีอันนี้น่าจะหัวมั้งจับตูดมัน
จับตูดมัน
มันจะเปิดนี้ได้ แล้วพี่ก็ดึง
น้ำ
เปิด
แค่ว่าโอ้ยแค่นี้เหรอ
คือแกะกินได้แล้ว
อันนี้แกะหมดยัง
เฮ้ยจุ่มผิดปะ
จุ่มถูกแล้ว
งับ
เป็นไง
ตาเปลี่ยนหน้าดูหน้าเปลี่ยนวะโอ้ยเออมาแล้วมาแล้ว
มันเป็นอาหารคาวที่ มีรสชาติหวานมันหอมมันนุ่มมันทั้งคาวทั้งหวาน มัน
อุ้ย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 โอ้โห ผมไม่ด้วยจองสุดยอด
ปูปูปูไทยตัวไม่ใหญ่ไม่โต
ถ้าเป็นปูที่เขายังไม่ได้เปิดตรงนี้มันจะมีปิดนี้ถ้าแหลมเป็นตัวผู้ปั้นๆเป็นตัวเมียอันนี้จับขึ้นมาอย่างนี้นะเอาขึ้นมาอย่างนี้เลยจับขึ้นมาอย่างนี้งัด โอ้แหกเลยแหกเลยนั่นแหละนั่นแหละ
หนึ่งสองสาม
แกะขนม
นั่นแหละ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 มาแล้ว ผมแนะนำงี้พี่ตักน้ำจิ้มใส่เข้าไปในนี้แล้วพี่ก็ขูดขูดแล้วกิน
อ๋อมาส่วนที่หนึ่งส่วนที่หนึ่ง
แกะไม่ออกเลย
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
เคลียร์เอา
มีเนื้อเยื่อมันด้วยอ่ะ
ใช่ใช่กินได้หมดเลย เนี่ยค่อยๆทำนี้เนี่ย
ตาอย่าลืมเราฆ่ามันแล้วเราต้องกินให้คุ้ม
กิน
ให้คุ้มกับชีวิตที่มันให้เรา
ชาติให้เต็มที่
หอม
ตอนนี้ปูมันจะเป็นอย่างนี้จับงี้จับงี้ แล้วดันออก มันจะแหกไปสองอันนี้ นั่นแหละเนี่ยตรงนี้ก็คือเนื้อปูที่เขาไปแบบผัดข้าว
แล้วทำไมเนื้อมันน้อยจังวะ
ปูจริงๆเป็นสัตว์เนื้อน้อยนะแต่มันจะไปเยอะแค่ตรงกล้ามแค่นั้นเลยจะดูดเลยก็ได้พี่ไม่รอผมแล้วใช่ไหมพี่หักเลยใช่ไหมคือต้องหักออกมามันก็ได้สองชิ้นอย่างนี้แล้วพี่ก็ค่อยๆปอกข้างๆออกก็จะได้เป็นก้อนเนื้อปูอย่างเงี้ยเนี่ย
ดูดไม่ขึ้น
ดูดไม่หมดอะถ้าเราฟันกัดเหมือนกินปูในส้มตำอะอย่าทำแบบนั้นมันไม่ดีพี่กัดใช่ป่ะเนื้อมันจะออกมาแค่ตามรูมันก็จะมีเนื้ออยู่ข้างในถ้ามันเป็นป้องใหญ่ๆหน่อยใช่ป่ะพี่ทุบตรงเนี้ยแล้วพี่ดึงมันจะออกมาเป็นชิ้นเลยใช่
เขาบอกว่ากล้ามคือส่วนที่อร่อยที่สุดนะจ๊ะ
ใช่เพราะเนื้อมันเยอะสุด
โอ้ยทำไมมันสวยจัง
นั่นแหละ
เป็นอะไรนั่น
อร่อยมากคือมันหวานแล้วก็เนื้อนุ่มมาก
คือมันสดมาก
แต่ถ้าเทียบกับปริมาณนะเราเชียร์ให้กินกั้ง
วันนี้ชอบอะไรมากสุดครับอาจารย์
กั้งแนะนำ
ร้านอะไรฮะ
JN Seafood
เชอรี่แอน
สุดท้ายแล้วก็เราขอไปมีความสุขกับเพื่อนๆเพื่อนๆเราจะกินบ้างแกดูสายตา และนี่ก็คืออาหารที่พวกเรากินเห็นไหมเรากินทุกส่วนจริงๆอาหารไทยไม่แพ้ชาติไหนในโลกอย่างน้อยทุกคนก็ต้องกลับมาคิดถึงอาหารไทยอยู่ดีก็อย่าลืมกดติดตามตรงนี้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 พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ